ทีนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกระทรวงมหาดไทยเขาก็ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายแล้วครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของเขาตอนสมัยเมื่อก่อนโควิดก่อนอะไรต่างๆที่มียังมีการแถลงและสื่อมวลชนไปทำข่าววิทยุแห่งประเทศไทยก็จะไปถ่ายทอดแถลงเขาเรียกว่าเจ็ดวันระวังอันตรายบ้างอะไรบ้างแต่พอช่วงหลังโควิดมานี่การแถลงไม่ไม่มีละ
ฮะ อืมอืม
ไม่มีการถ่ายทอดอะไรแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีแถลงของเขาเองแล้วก็เป็นข่าวออกมา
มีแถลงของปภสรุป
อ่าสรุป
สรุปสั้น
แต่ว่าจะไม่มีการถ่ายทอดเสียงเหมือนเอ่อสมัยก่อนโควิดสมัยนู้นแล้วนะครับอ่ะทีนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกระทรวงมหาดไทยก็ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนมาตรการดูแลความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี
ๆอ่า อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นดื่มไม่ขับและก็บังคับใช้กฎหมายทุกพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและจำนวนผู้เสียชีวิตครับนายสหรัฐวงศ์สกุลวิวัฒน์รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกว่าช่วงสงกรานต์ปีนี้เนี่ยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนมาตรการดูแลความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่อการรณรงค์ว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุขอให้เป็นอย่างนี้เถอะนะ
อืมอืม ฮะ
มีกรอบการดำเนินการในห้ามาตรการได้แก่ มาตรการด้านบริหารจัดการเช่นจัดตั้งศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทุกระดับอย่างเข้มข้นเชื่อมโยงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างเป็นระบบจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับสภาพความเสี่ยงตั้งจุดตรวจจุดบริการรวมทั้งจัดตั้งด่านครอบครัวและชุมชนอันนี้ดีมากในด่านครอบครัวและชุมชน
ฮะ อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ยังไงฮะ
ต่อให้คุณเป็นตำรวจบ้างเป็นยศไหนก็จะเป็นนายพลก็ตามแต่
อืม เออเออ
คนที่จะเตือนเขาได้ที่ดีที่สุดลูกหลานคือใครคนในครอบครัวนั่นแหละ
เออพ่อแม่ลูกหลาน
อ่าเขาเลยมีความคิดเรื่องด่านครอบครัวและชุมชน
จริง
ต่อให้ตำรวจบ้างใหญ่ขนาดไหนก็เถอะ
อืม
เด็กนะเยาวชนนะมันฟังใครระหว่างญาติพี่น้องกับคนนอก
อืมเขาก็ต้องฟังญาติพี่น้องสิครับ
อ่าถูกต้องครับ
ฟังเพื่อนเขาสิฮะ
ถูกต้องครับอ้าวใครจะคุมได้ดีกว่าคนในหมู่บ้านนอกจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ่า เออ
อ่าเขาเลยต้องมีด่านครอบครัวและก็ด่านชุมชนและนอกจากนี้ยังมีมาตรการการจัดการความเสี่ยงด้านถนนและสิ่งแวดล้อมโดยปรับปรุงสภาพถนนและประชาสัมพันธ์จุดเสี่ยงต่างๆพร้อมอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้เหมาะสมในช่วงเวลาการเดินทางของประชาชนวันนี้ก็ยังมีคนเดินทางอยู่ใช่ไหมฮะคุณทรงพล
ครับ วันนี้เดินทางฮะยังเดินทางอยู่เรื่อยๆใช่
ยังมีอยู่ เพราะเมื่อวานวันทำงานราชการแต่บางคนเลิกแล้วไปเลยเดินทางกลางคืนหรืออาจจะเดินทางวันนี้เช้าก็มี
แล้วก็มี เออ
นะฮะ
อย่าให้ใจตรงกันก็แล้วกัน
ครับ
ถ้าใจตรงกันปุ๊บรถติดนะ
โอ้โหติดกันแบบเออวินาศสันตโลทีเดียวนะฮะทีนี้มาตรการต่อไปคือมาตรการจัดการความเสี่ยงด้านยานพาหนะ
ครับ
เขาจะมีการตรวจสอบสภาพรถโดยสารสาธารณะเดี๋ยวเรามีข่าวเรื่องนี้ด้วยนะฮะหลายที่นะฮะให้บริการคนฟรีในการตรวจสภาพรถ
อืมอืมอืม อ่า ครับ
นะฮะ สภาพรถโดยสารสาธารณะต่างๆด้วยเพิ่มความเข้มงวดให้พนักงานขับรถเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้วยังมีมาตรการผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องพร้อมตรวจวัดแอลกอฮอล์ในผู้ขับขี่และมาตรการอีกมาตรการหนึ่งคือการให้ความช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุจะมีการเตรียมพร้อมจัดรถบริการแพทย์ฉุกเฉินหน่วยกู้ชีพกู้ภัยรวมทั้งเครื่องมือเพื่อสามารถส่งต่อผู้ประสบอุบัติเหตุไปยังโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วประชาสัมพันธ์ข้อมูลสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลและการคุ้มครองในเรื่องของประกันภัยด้วยนะครับอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนี่นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ก็ได้มีการสั่งการให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกพื้นที่เลยทั่วประเทศเพิ่มความเข้มข้นเน้นย้ำดื่มไม่ขับต้องย้ำอย่างนี้ว่า
ฮะ
ดื่มไม่ขับขับต้องไม่ดื่ม
อืม
และก็บังคับใช้กฎหมายทุกพื้นที่แหละครับตั้งเป้าหมายลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตลดลงให้ได้ร้อยละห้าเมื่อเทียบกับสถิติในช่วงเทศกาลสงกรานต์เฉลี่ยย้อนหลังสามปีและก็ยังเปิดเผยอีกว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์มักเกิดอุบัติเหตุเป็นจำนวนมากก็ขอให้ประชาชนขับรถอย่างมีสติไม่ประมาทหากมีอาการอ่อนเพลียหรือง่วงก็ให้หยุดพักเดี๋ยวนี้มีโอ้ยเต็นท์หยุดพักตามรายทางเยอะแยะนะฮะ
ฮะ อืม เต็นท์พัก
อ่าและก็ปฏิบัติตามกฎจราจรตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทางรวมทั้งสภาพร่างกายของตัวเองด้วยเพื่อให้การร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์นี้เป็นเทศกาลแห่งความสุขและความปลอดภัยครับ
อ่า